ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเรายังไม่ให้ไปไหนนะคะยังให้อยู่กับเราก่อนนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญศิลปินอีกสี่ท่านนะคะบนเวทีเลยค่ะ
ค่ะ
มาเลยอย่างที่บอกไปนะคะตอนแรกนะคะว่าเราจะมีกิจกรรมเกมให้ร่วมสนุกกันบนเวทีนะคะอยากให้เตรียมตัวจี๊ดจี๊ดกันเอาไว้นะคะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ศิลปินทั้งห้าท่านของเรานะคะเลือกแฟนคลับมานะคะ คนละหนึ่งท่านนะคะเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมเกมบนเวทีก่อนอื่นเดี๋ยวเราให้สาวสวยด้านนี้ค่ะนะคะน้องเนสเลือกแฟนคลับก่อนเลยเอาแฟนคลับน้องเนสอยู่ด้านไหนบ้าง เธอเธอเล่นเกมเงียบเชียว ขอเสียงแฟนคลับน้องเนสหน่อยค่ะ ใครอยากเล่นเกมคะยกมือหน่อยยกมือหน่อย เดี๋ยวขึ้นมาอยู่ใกล้ๆเลยนะหนึ่งคนหนึ่งคนคนไหนคะเรียกเลยค่ะ อ่ะมาค่ะมาค่ะเรามีสายตาบังคับแล้ว
นะคะ สวย สวยที่สุดแล้วตรงนั้นมา
ใส่เสื้อสีอะไรคะ
สีอะไรไม่รู้ค่ะ
อยู่ด้านหลังใช่ไหมด้านหลังป้าย
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะ
มาเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ อ่ะขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ ขอทางนิดนึงนะคะแฟนกับซานิค่ะขอทางนิดนึงเออ
ได้อันนี้เหรอคะ
มาค่ะมาค่ะ
ได้อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะได้อันนั้นเลยค่ะ
งั้นส่งตัวเองดีกว่าปะ
อ่ะ ขอแฟนคลับของน้องไบรท์ค่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน
มาเลยมาเลยใครก็ได้
ใครคะใครคะ
คนหนึ่งใครก็ได้
ใครก็ได้มาเร็วมาเร็วหนึ่งคนค่ะ อยู่ตรงนี้กระโดดมาเลยแฟนคลับของทิวค่ะ
<laughs> กำลังเดินทางมาครับกำลังเดินทางมา
เอามามามาค่ะโอ้โห
เย
ขอตัวจี๊ดจี๊ดนะตัวจี๊ดจี๊ดมาเลยมาเลยแฟนคลับของน้องนนท์ค่
้
เออ
ะ คนไหนคะคนไหนคะ
เอานี่ดีกว่าครับวัยรุ่นวัยรุ่นนี่
คนไหนคนไหน
วัยรุ่นครับวัยรุ่นครับ
เธอ
ประชื่นครับ
ต้องใช้แรงนะ เห็นใจนิดนึง
รอ รอเล่นครับอาเชิญเลยครับเชิญเลยประชื่นประชื่นอาจจะไม่ไหวประชื่นไม่ไหวโอเคเชิญครับโอเค
การของประทานอภัยค่ะ เล่นแรงนะอ่ะแฟนคลับของซานีค่ะ
มาเลยค่ะเออ
มามามาเออ กติกานะคะ เราจะให้เหล่าบรรดาแฟนคลับค่ะของแต่ละศิลปินนะคะมาเต้นค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ ด้านล่างช่วยกันโหวตนะคะ
เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวหนูถามความสมัครใจก่อนนะ เปลี่ยนตัวทันไหมล่ะ
เออเปลี่ยนไหม
ผมอยาก ผมอยากเปลี่ยนเอาป้าชื่นมามากเลย
เปลี่ยนไหม
เอาไหม
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ของเรามีใคร
อ๋อนี่อ๋อไม่ใช่สายเต้นใช่ไหม
เต้นอ่ะเต้นอ่ะได้ป่ะได้ป่ะอ่ะเอาเอาเอา
นับ นับนับหนึ่งถึงห้านะคะตอนนี้
ให้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ใครไม่ใช่สายเต้น
ใครอยากเปลี่ยนเร็วหนึ่ง
นี่ไงเปลี่ยนแล้วอันนี้เปลี่ยนแล้วอันนี้เปลี่ยนแล้ว
สอง สามถึงห้านะถึงห้านะสี
อัน่นี้ อันนี้ต้องบอกว่าเรามีกล้องถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ
ห้า ไม่เปลี่ยนแล้วนะคะหมดสิทธิ์เปลี่ยนนะคะ
คือคือพูดเลยว่าคุณจะเอารางวัล
อ่ะตอนนี้
ไม่ ตอนนี้ก็เลยคิดล่วงหน้าไปแล้ว
ศิลปินกับแฟนคลับนะคะใครชนะได้เสียงโหวตเยอะนะตกลงกันเองนะว่าอยากได้อะไรนะคะของรางวัลของที่หนึ่งและที่สองคุณได้สิทธิ์เลือกนะว่าจะเลือกเป็นตุ๊กตา
โอ้
หรือว่าเลือกเป็นกระเป๋านะคะที่หนึ่งที่สองเลือกได้นะสามสี่ห้าบังคับแจกนะคะเอออ่ะตอนนี้ให้เวลาสักประมาณห้าวินาทีค่ะที่ศิลปินและแฟนคลับจะเตรียมท่าเต้นกันนะคะ เตรียมเลยค่ะเตรียมเลยค่ะก่อนที่เพลงจะมา
เพลงอะไรคะเพลง
เตรียมเตรียมหมายความว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือศิลปินเต้นด้วยเหรอครับ
เพลงอะไร ฮะ ยืนยืนเชียร์ค่ะโอเค
อ๋อยืนเชียร์เรายืนเชียร์
ถ้าศิลปินถ้าศิลปินเต้นก็คงจะไม่มีใครชนะพี่แล้วล่ะ
ยืนเชียร์ยืนเชียร์เอ อ ถ้าศิลปินเต้นคงไม่มีใครชนะศิลปินขาอยู่ด้านหลังเลยค่ะแฟนคลับมาอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ
เชิญค่ะ เพลงเลยคะจะได้เขาจะได้คิดท่าเต้นก่อน
ขอขอเพลงนิดนึงได้ไหมสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
จัดเต็มนะคะจัดเต็มนะคะ
อ่ะเพลงมา
โอ้ เอามีเพลงแบบ
โอ้ยถนัดเลย
เพลงไม่มันอ่ะไม่มัน
โอ้โหเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะท่าสตาร์ทเขาว่าเดี๋ยว
ผมชอบ
อ่ะขอ
อุ้ย
เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวเคยเห็นไหมดึงสโตรกวอร์มเครื่อง
ขอขอ ยังไงคะยังไงคะ
ผมตกใจเลยพี่
แค่วอร์มอันนี้คือแค่วอร์มนะ
เออเออ
เออ ไม่คือผมจะบอกว่าลักษณะของการเปิด sound เหมือนว่าเอ๊ะเอาเพลงไหนดีแต่คนบางคนไป
อ่า
คน
ไกลกว่านั้นแล้วครับ
คนเราเวลาจะขับรถเนี่ยมันต้องวอร์มไม่งั้นรถมันสะดุด
อ๋อเออ
หน้าตาไม่น่าเต้นแบบนี้เลยอนาคตของชาติ
ผมชอบมากเลย ชอบมาก
เอาเพลงมาแน่นะ อ่ะนะคะทุกคนขยับมาอีกหนึ่งก้าวค่ะ พร้อมนะคะพร้อมนะคะอ้าวเพลงมาค่ะ
เอาเดี๋ยวไปไปไป
เขาไม่รู้หรอกเขาดูไปถึงนั่น
เฮ้ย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 มันอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดกำลังมันเลย
เอาเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอสังเกตได้ว่าศิลปินนะคะเต้นแซงหน้านะคะคนที่มาเล่นเกม
นี่แค่เชียร์นี่แค่เชียร์นะ
นี่นี่ท่าปกติ
อ๋ออันนี้เชียร์ใช่ไหม อ่ะ อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ warm นะเมื่อกี้ warm
โอ้โห ตายละ
นี่แค่ warm
เมื่อกี้ warm เมื่อกี้ warm เอาเต็ม
มีเพลงที่หนักมีเพลงที่หนักหน่วงกว่านี้ไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะพอแค่นี้แล้วค่ะสงสารกระดูกไขข้อนะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาขอเสียงโหวตนะคะ อันนี้นะคะส่งประกวดนะคะโดยไบรท์ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยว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 ยังไม่ได้นับยังไม่ได้นับนะคะใครที่ได้เสียงกรี๊ดดังสุดนะคะตามลำดับนะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะหนึ่งสองได้สิทธิ์เลือกของรางวัลนะคะอ่ะส่งประกวดโดยไบรท์ค่ะ อ่ะพอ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  เฮ้ยพอก่อน
พอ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 
เฮ้ยโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นนั้นโอ้โหใจเย็นเอ๊ะเอ๊ะอ่ะทีมงานช่วยกันจำด้วยนะคะดังขนาดนี้นะคะ
โหเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับให้จำเสียงกรี๊ดกันเลยทีเดียวนะครับผม
ให้จำเสียงกรี๊ดเดี๋ยวทีมงานจะมีการติ๊กนะคะ
บอกใบว่าเอาไปเลยไหมคะ
น่าจะชนะ อ่ะต่อไปค่ะส่งประกวดโดยเนสค่ะ
โอ้ โอ้เอาบี้มีบี้ด้วยมีบี้ด้วย โหดังมาก
อะไรวะ ไอเดนกินใส่ไม้ทำไม
มีแอบกรี๊ดใส่ไมค์ด้วยนะคะ
เดี๋ยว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 กรี๊ดอีกทีแล้วปิดไมค์เนสหน่อยครับ
ฮะ ใครร้องอ่ะ
เฮ้ยเพิ่งรู้เนสกรี๊ดดังมาก
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครร้องใครกรี๊ดใครกรี๊ดไม่รู้เลยกัน
โอ้ตายแล้วหนวกหูมาก
ไม่แต่ลำพังแฟนๆก็
นะคะ
ไม่บอกว่าตอนแรกตอนแรกไม่รู้หรอกว่ามันกินแต่ว่าเห็นเห็นหลังเป็นไง
กรี๊ดดังอยู่แล้ว
เลยรู้เลยรู้จับพอจับได้
หลังหลังขยับเบาๆนะคะทีมงานจดไว้จดไว้คนที่สามส่งประกวดโดย Natthew ขอยืมเสียงหน่อยแล้วแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยสองคนนี้เขาร่วมมือกันนะเขาต้องให้ด้วยกัน
อ๋อใช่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  อ่าโอเคค่ะว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ยังไงคะ
ผมขอฟ้องเนสนิดหนึ่งนะครับผม
อ่ะฟ้องค่ะฟ้อง
เนสเนี่ยแต่ไหนแต่ไรร่วมงานกันมาให้ความร่วมมือผมเป็นอย่างดีไม่ว่าจะงานไหน
ยังไงคะอ๋อ
ครับพอถึงคราวที่ของรางวัลมาล่อเท่านั้นเอง
อ่ะเกิดอะไรขึ้นคะคุณ
ผมขอความช่วยเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
ขอว่า
ขอให้ช่วยช่วยกรี๊ดช่วยหน่อยผมยื่นไมค์ให้น้องเนสครับน้องเนส
เขาช่วยไหมคะ เขาช่วยไหมทำยังไง
อ๋อ บอกเนสขอบคุณไม่ต้องละ
เฮ้ยทำไมสองคนนี้รักกันเนอะเออดูช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะทดไว้ทดไว้นะคะอ่ะคนนี้ค่ะส่งประกวดโดยน้องนนท์ค่ะ
อ่ะ
ดังไหมดังไหม มีใครช่วยกรี๊ดหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อีกทีสิอีกทีสิ
โอเคพอพอพอค่ะพอค่ะ
เกียร์ เออเหนื่อย
มีมีคนช่วยกรี๊ดไหมเมื่อกี้
มันมันกี่ตัวเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสาม
ครับผม
อันนี้เสียงแบบนี้มีใใครกระตุกเสื้อคุณเหรอคะหรือกระตุกกางเกง
อ๋อเปล่าครับผมอันนี้เวลาอยู่เวลาเราอยู่กับเพื่อนครับใช่
อ๋อเสียงนี้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อน
อ๋อ อ๋อปกติเวลาอยู่กับเพื่อนจะอย่างนี้เลยนิดนึง
เสียงที่สอง
นนนนไม่ใช่นะคะ
เอานิด
เออ
นนไม่ใช่นะคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่แฟนนนใช่นะคะ
อะไรไม่ เป็นเทรนเนอร์อยู่ด้วย
หนึ่งสองสามเสียง เสียงเรียกเทรนเนอร์
ตลก อ๋อโอ้มาเล่นไปนัด
อย่าเลยอย่าเดี๋ยวเขาเชื่อเอาเชื่อ
อ่ะ
ใช่อ่ะ
คนสุดท้ายค่ะส่งประกวดโดยซานีค่ะ
เออ
เอาเสียงมาแล้วแล้วแล้ว เร็วเร็วเร็ว
แต่กินแล้ว แต่กินเลยทีมงานจะบอกข้างหลังกินเลยหวยตัง
โอ้ยอ่ะหยุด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  โอ้ยใจเย็นใจเย็นพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่มีแรงเดินวันนี้โอ้โห
อันนี้นี่คือเขาอมนกหวีดไปใช่ไหม
เอาล่ะ
เขานับดังนะไม่ได้นับนาน
เต็มที่เต็มที่
เออเขาเอาดังๆไม่ได้เอานานตอนนี้เชื่อว่านะคะเรามีผู้ชนะแล้วนะคะ
คิดนาน
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่เราไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
เอาพี่พี่พี่แต๊กยังคงอยากจะกรี๊ดอยู่
เขาบอกว่ามีดังที่สุดอะอยู่ประมาณสามเสียงอ่ะ
อืมโอ้ผมผมนับถือหูของกรรมการมากเลยครับผม
เออ
เขาเอิม
โอ้ นอกจากจะนับได้แล้วยังแยกได้ด้วย
เออ แยก แยกได้นะคะเสร็จแล้วกรรมการของเราก็บอกว่าเอาเพื่อความเท่าเทียมนะคะไหนไหนก็ไหนไหนแล้วกรี๊ดกันดังขนาดนี้ขออนุญาตค่ะให้ผู้เข้าประกวดโอนอยออกแล้วกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับผม
งานที่เล่นมาทั้งหมด ลำบากต้องไปกินกับกินเพียงที่บ้านอีก
ใช่ค่ะ
สรุปโอนไม่ออกทำไมไม่โอนตั้งแต่แรก
เออ
มันมันไม่ได้โชว์ไงมันไม่ได้โชว์
อ้าวอ้าว
อ้าวมา
สรุปว่าวัดกันที่ดวง
วันกันที่ดวงอ่ะเรียนเชิญค่ะ เต้นดีแค่ไหนเราไม่สนนะคะเราเอาดวงอ่ะ
เกาเกาเกา
กาโวกาโวกาโว
เมียมีมีกระฟือแต่นี่
กาโวกาโว ใครใครใครออกได้เลยนะที่หนึ่งอ่ะใครออกได้เลยที่หนึ่งเออจริงเหรอเป่ายิงฉุบกันสองคนสุดท้าย
โอ้โห
เอาไหม ถ้าอย่างนั้นเอาเป่ายิงฉุบสองคนสุดท้ายนะคะเป็นผู้ชนะหนึ่งสองนะคะใครน้อยออกก่อนก็เป็นห้าสี่สามนะอ้าวมา
อืม น้อย
เดิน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 
โอ้น้ อยออก
ออกไหมออกไหม
เอาออก
เอาออกค่ะออกไปค่ะออกไปไปออก
อ่ะ เฮ้ย
ที่ห้าค่ะที่ห้าค่ะ
เฮ้ย
อ่าได้ที่ห้า
เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมยังไม่ทันลุ้นอะไรเลยอ่ะ
ฮะ ก็น้อยออกแล้วไงคุณ
ผมกล่าวว่าเอ้ยเดี๋ยวขอลุ้นรอพอจบ
พี่บอกแล้วคนเราเป็นเป็นอย่างนี้แหละ
ก็คือคุณขอความร่วมมือจากเนทเนี่ยเขาก็ไม่ให้ใช่ป่ะขอจากพี่พี่ก็ไม่ให้
ไม่มีใครให้ความร่วมมือผมเลยครับผมอ่ามาต่อ
อ่ะอยู่ที่ห้านะอ่ะออก ต่อค่ะ
โอ้
ออกกันต่อค่ะ
ยออก
ออกไหมออกเออ
อ่า อ่ะ นี่เขามาด้วยกัน
ไป
เฮ้ยยังไม่ออกเขามาด้วยกัน
อย่าเพิ่งนะไม่น่ามาด้วยกันเลย
ไม่ต้องห่วงพี่เต้นบูชายันอยู่ข้างหลัง
อันนี้คอยเทอยู่ข้างหลังนะ
อ่านี่นี่แสดงว่าสองคนนี่คือสองคนสุดท้ายใช่ไหม
เราจะหันหน้าออกใช่ใครออกปุ๊บเนี่ยคะ อีกสองคนได้ที่หนึ่งที่สองเลยเออ อ่ะ ไปพร้อมน้อ
โอ้น้อย
ยอัพ
อ่ะ เอาใหม่โอ้น้อยโอ้น้อยอ่ะ
เอาใหม่ค่ะน้อ ยอัพเย้
อย่าอย่าให้อย่าให้เห็นหน้าเมื่อกี้
เมื่อกี้เต้นบูชายันก็ไม่ช่วยนะคะ
คือ คือพอมีเรื่องของรางวัลมันจะมีเรื่องของความจริงจังเข้ามา
มา ประจำที่ประจำที่
ไม่ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยว
คราวนี้ปล่อยให้ชมแล้วล่ะ
หลุดแล้วเหรอ
ชอบนี่ผมผมนี่
หลุดแล้วหลุดแล้ว เมื่อกี้เต้นบูชายัน
ผมชอบหน้าเขามาก
เนี่ยที่คุณลองดูนะ
เยอะไปหน่อย
ตอนตอนที่แบบผิดหวังใช่ไหม
เอา acting มาหนึ่งสองสามน้อยออก
ไม่ออก
อ้าว acting ไม่มา
อะไร อันนี้ตกลงใครเล่นครับผม ใครเล่นนะ
คน ก็คงจะทำ acting ไงนอน
อ๋ออ๋อผมเล่นอ๋อ เมื่อกี้พอเขาออกใช่ไหมฮะคือก็มีความคาดหวังนิดนึงนะ
เออความจริงจังความจริงจัง
อ่ะแล้วพอออกออกเสร็จปั๊บ
สวัสดีคุณน้องค่ะเอามามาค่ะ
ออกเสร็จปั๊บสีหน้าเขาหันมา
หน้าแบบว่าหน้าแบบโดน
คาดหวังมากคาดหวังมาก
คาดหวังคาดหวังไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วที่สามไปที่สาม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่ะที่สามที่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋านี่เดี๋ยวซื้อกับนนท์พันสองเองครับผม
ไม่ค่ะเราเราต้องเป่ากันเองค่ะ เป่ากันเองค่ะอ่ะให้ศิลปินเป่าแทนเหรอดีไหมดีไหมคะ
โอ้ โอ้โห
จริงหรือเปล่าอ่ะสามรอบสาม
เอาละครับใครแพ้ก็เป็นความผิดของ
รอบ
รอบ
คนนั้น
สามรอบ
รอบให้เป่ากี่รอบ
สามรอบ สามรอบ
สามรอบนะสองในสามนะคะชนะสองในสามเอามา
อานนท์ไปไป
ไปมาค่ะ
ไบร์ทคุณรู้เรื่องอะไรกับเขาบ้างปะเนี่ย
ไปมาค่ะเป่ายิงฉุบค่ะ
อะไร
สามรอบสามรอบ
เขาจะเป็นจะตายจริงจังกันคุณก็ทำหน้าเฉย
อันนี้คือปล่อยยิงฉุบสามรอบใช่ไหมฮะ
เออ ใช่สามรอบสองสองในสามนะคะ
ปล่อยยิงฉุบ
อ๋อเขาทำตาม character บาวอยู่
โอ้
เออ character เปล่า
character เบา อ่ะเอาเลยไหม
เอาไหมเอาไหม
มา
รู้เรื่องไหมเนี่ยว่าต้องเป่ายิงฉุบ
มี
โอเคบอกยิงฉุบ
ปล่อยยิงฉุบ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
คะ
สามเป้าสามเป้า
ค้อนกันไกลกระดาษใช่ไหม
ขอกรรไกรกระดาษค่ะ
อ๋อไม่ไม่ภาคเขามันมีนกมีนก
อ่าแถวแถวบ้าน
เออไม่ไม่จริงๆพูดไม่ไม่ใช่ไม่ไปไม่ได้แบบไม่รู้นะคือภาคใต้มันมีอะไรมีนก
มันมี ยังไงคะ
นกปืนน้ำ
เออนกปืนน้ำแล้วนะเหมือนกัน
จริงเหรอ